คนปีขาลในปีหน้าจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวจะใช้คัมภีร์อี้จิงในการทำนายให้คุณฟังนะครับ ติดตามชมในโหรเอกกูรูโหร by มูstudioครับ วันนี้นะครับมาแล้วครับสำหรับการพยากรณ์แบบคัมภีร์อี้จิงแบบใหม่สำหรับโหรเอกเลยนะครับ วันนี้นะครับมาคุยกันในเรื่องของคนปีขาลครับซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นปีเสือนั่นเองครับไพ่ที่จับได้นะครับ นั่นก็คือไพ่เลข ห้าสิบเอ็ด Awaken ครับ Awaken ตัวนี้นะครับหมายถึงนะครับในการที่จะต้องปลุกพลังครับกับตัวเองครับจากความมืดมนและเมฆฟ้ามัวดินที่ผ่านมา ปีที่ผ่านมานะครับคุณยังไม่มีไอเดียต่างๆนะครับเนื่องจากเสือยังอยู่ในถ้ำอยู่นะครับแต่ในปีหน้าคุณต้อง Awaken ครับคือปลุกตัวเองตื่นขึ้นมา และทำให้เกิดพลังนะครับในคัมภีร์อี้จิงนะครับได้กล่าวไว้ว่าอัศนีบาทฟาดฟันดังเปรี้ยงปร้างนะครับทำได้เพียงเฝ้าระวัง เป็นช่วงที่อุปสรรคกำลังทยอยเข้ามา แต่ก็เห็นแสงสว่างข้างหน้า พยายามกำจัดและทำจิตใจให้มั่นคง เป็นภาวะที่มีความแข็งแรงมาก เป็นเพียงฟ้าหลังฝนโชคดีใหม่ๆบางประการกำลังจะเดินทางมา แต่ไม่ควรเร่งรีบในการกระทำสิ่งต่างๆ เพราะจะมีเหตุการณ์ที่น่าฉงนจนเกิดขึ้น มีคู่แข่งให้หาผู้ช่วยเหลือ เหมือนเห็นฟ้าผ่าแต่ก็เพียงแค่ตกใจ ดังนั้นต้องใช้วิธีตอบสนองอย่างสงบต่อความสูญเสียจะช่วยให้คุณเอาชนะแรงกระแทกได้อย่างดี เหมือนกับการเขย่าตัวเพื่อปลุกให้ตื่น ให้ค้นหาจุดแข็งเพื่อเผชิญกับโลกด้วยความกล้าหาญ ชายหนุ่มนั้นได้ยินเสียงฟ้าร้องโดยไม่คาดคิดขั้นแรกคือความกลัว ต่อมาคือการมองเห็นที่เฉียบคม จงระมัดระวังเหตุการณ์ดังกล่าวจะกระตุ้นทุกเส้นประสาทในร่างกายของคุณ แต่ในไม่ช้าเมื่ออันตรายผ่านพ้นไป ปฏิกิริยาเริ่มต้นจะช่วยเพิ่มพูนการตระหนักรู้นั่นเองนะครับ บทสรุปของไพ่ใบนี้ก็คือผลกระทบนั้นจะขึ้นอยู่กับมุมมองของคุณนั่นเองว่าคุณจะมองแง่บวกหรือแง่ลบนั่นเอง ก็คือฟ้าหลังฝนนั่นเองครับ
ทุกๆท่านสามารถที่ติดตามผมได้ในทุกๆช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับ YouTube หรือว่าใน Tiktok นะครับ แล้วในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะมาพบกันนะครับ ในคลิปดีๆ ทุกๆ คลิปเราจะเอามาป้อนให้กับทุกๆท่านนะครับ และดวงของวันอื่นๆต่อๆไปด้วยนะครับ ติดตามชมกันได้เลยนะครับ